วันก่อนเนี่ยอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็โพสต์เหมือนกันจะบอกว่าภูมิใจไทยเป็นอีแอบเนี่ยอันนั้นใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะฮะภูมิใจไทยเนี่ยอาจารย์สุขุมบอกว่าภูมิใจไทยเป็นลูกโดดไม่ใช่อีแอบหรอก
อืม ค่ะ
โหวตสวนกันให้เห็นเลยเอาให้จัดจ่ากันไปเลยนะฮะภูมิใจไทยเขาก็มีแนวทางที่ชัดเจนในทิศทางของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นตัวแทนของเสียงฝ่ายนั้นก็คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมภูมิใจไทยนับว่าเป็นการยกระดับของพรรคในสายตาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้
อืม
เป็นพรรคที่มีความหวังให้มันเกิดขึ้นว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่รู้จะไปพึ่งพิงที่ใครเนี่ยเลี้ยวมาทางนี้แหละเลี้ยวมาทางสีน้ำเงินหรือสีเหลืองนี่แหละท่านจะเจอฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยู่ตรงนี้นี่ภูมิใจไทยเห็นแล้วว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องไปต่อได้มีคนสนับสนุนมากมายพอสมควรแต่ยังขาดแกนหลักภูมิใจไทยเลยต้องเข้ามารับอาสาตรงนี้อันนี้สำคัญนะฮะอาจารย์มองขาดเลยซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์ว่าพรรคการเมืองพยายามจะเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็นที่พึ่งที่หวังของอนุรักษ์นิยมแต่ที่สุดมันไปไม่สุดทาง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะฮะแต่ภูมิใจไทยจะขออาสาตัวเองมาอยู่รอยต่อตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ส่วนพรรคอื่นๆก็ไม่เห็นว่าจะเอาด้วยเรื่องประชามติแบบเพื่อไทยแม้แต่การไม่มาโหวตหรือโหวตสวนกันก็ไม่ชัดเจนแบบภูมิใจไทยฉะนั้นแกนนำพรรครัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยจะมีรอยร้าวหรือไม่อันนี้ถามอาจารย์สุขุมอาจารย์สุขุมตอบว่าอย่างไรเสียพรรคการเมืองก็ต้องมีรอยร้าวกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นคนละพรรค
ค่ะ
มันเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้แต่ถามว่าจะแตกหักกันไหมขอตอบว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะแตกหักพรรคการเมืองเขาคุยกันได้
อืม ค่ะ
เพื่อไทยก็ต้องรู้สไตล์ของพรรคร่วมพรรคร่วมก็ต้องเข้าใจบทที่ต้องเล่นกับพรรคเพื่อไทย
อื
โดยสรุปก็ท่าทีก็อาจจะมีขึงขังกันบ้างแต่เดี๋ยวหลังบ้านเขาก็คุยกันมันเป็นจังหวะมันเป็นลีลาอันนี้วิเคราะห์มองไปที่พรรคภูมิใจไทย
ม ค่ะ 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 ค่ะ